าก เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวคอยดู มาได้ปวดหัวตรงตัวด่านนะ แต่ เดี๋ยวไอ้แมกมา เกือบโดนแล้ว นี่นะผม เนี่ยครับ เราต้องไปไล่สู้แบบนี้ตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้าย สปอยเลย อ้าว เชี่ย ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ชิบหาย โอ้โห เชี่ยเอ้ย ทางตันเมื่อกี้ รีบประกอบร่างเลยนะ โอ้ นี่แหละครับ สิ่งที่น่ารำคาญ สิ่งที่น่ารำคาญ ผมเลยต้องมาโหลด stage แบบนี้ไง เนี่ยฮะ แล้วคือมันก็ เอ๊ะ เฮ้ย เริ่มคุ้นกว่าเดิมว่ะ เอ๊ะ หรือผมเล่นถึงเลโอวะ แต่ผมสู้บอสไม่ได้ ชิบหายแล้ว นี่เราจะต้องมาจบตรงนี้จริงๆงั้นเหรอ ไอ้เชี่ย เฮ้ย มึงรีบลงมาเลยนะ ดูมันครับ วิ่งดิ รอเชี่ยอะไร นั่น ได้สเปเซียม โอเค แค่นี้ สเปเซียมแค่นี้ โอ้โห ให้ใช้สเปเซียมได้ครั้งเดียวนะผม เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ชี่แม่ง ใครบอกว่าเป็นเกมสำหรับเด็ก กูจะฆ่าแม่งเลย <laughs> นั่น โอ้ ไม่โหลดแม่งเนี่ย โอ้ย เกมชวนหัวร้อนมากครับ เห็นนี้โคตรชวนหัวร้อนเลยนะเนี่ย อันท้านี้มันน่าจะเป็นเกมคลายเครียดสำหรับเด็กเล่น แม่ง ไม่ใช่ครับ แม่งตอแหล ตายทีเหอะ เออ นั่นแหละว่าจะตายถังอีฟรีขอบคุณมาก เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ไอตัวสมส้ม ไอตัวสมส้มเฮียอะไรส้มส้มบาบาลูนี่หว่า อันนี้แมกมานะผม สงสารกูหน่อยเฮ้อ เฮ้ย ไอ้นี่ เออ จะหนีอะไรนักหนา เอาละแบ็คคิง แต่ไม่แน่นะ อุ้ยเชี่ยม มึงเอาน้ำแข็งมาจากไหน อือหือ จิ๊บป่าย มึงเอาน้ำแข็งมาจากไหนวะเอาถามตรง ถามตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมเอาน้ำแข็งมาจากไหน โอ้โห เปลืองถังอีกูไหมเนี่ย เสียชีวิต แล้วกูเสียถังอี กูนี่ยอมสู้กับไอ้นี่ใหม่เลย กูนี่ยอมสู้กับไอ้นี่ใหม่เลย ดีแล้ว คืออยากรีเซ็ต เพราะว่ามัน เปลืองชีวิตมากเลย ไอ้นั่นก็รีบลงไป และส่วนลำตัว เอ้ย ลำตัว มึงอย่าเล่นดิ เข้าไปดีๆ แม่งเดี๋ยวพ่อแม่ด่าหรอก โอ้ย เป็นใครใครก็ปวดหัวครับ เฮิม ดู โอ้ย โอ้ย ไปซะทีเฮ้อ เออ นั่นแหละ รวมกันรอบเดียว เชี่ยอะไรวะเนี่ย กูโหลดอันนี้ใหม่ก็ได้วะ ตัด คัด สุดท้ายก็เท่าเดิมเลยครับ เสียชีวิตหนึ่ง แต่ ก็ยังดีวะ เอาล่ะ เราจะจำไว้ว่าตรงนี้มันมีตัวหนึ่ง ไอ้สัตว์นี่ตัวทำชีวิตกูหาย เออดี โอเค ตรงกลางเลย ตรงกลางเลยอีกเด็กเหี้ย มากูรอมึงวิ่งอ่ะ เอ้ยเชี่ยเอาเฮ้ยทำไมมันลึกขึ้น มาเลยสัตว์ทิโปลิโต ขอดูการโจมตีวนลูปของมันก่อน จริงๆไม่อยากเล่นสายใจเย็นเลยนะเนี่ย แต่มันจำเป็นจริงๆ อุ้ยเชี่ยแม่ง เอาจริงๆเล่นสายนี้แต่แรกก็ได้นะ แต่ ไม่รู้ดิ รีบเล่นอะ ไม่ต้องไปสนเสียงสกายนะผม ไม่มีอะไร drop ให้กูเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยว อย่างน้อยก็ขอหัวใจใหญ่ มาเลยไทยแลนด์ เดินดิ ไม่โดน เอาละมาเอ้ยชิบ เป็นไงล่ะ นี่ผมพักมาหลายชั่วโมงเลยนะเนี่ย กว่าจะกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่ง โอ้ยเชี่ย เอ้ออ้าว อุ๊ย ไม่เป็นไรเลยเหรอ อุ๊ยเชี่ย เออโอเค ไม่ดรอปอะไรด้วยโคตรหยิ่งเลย โอเค พิกมอนพิกมอนพิกมอน โอ้ยเชี่ย เชี่ยละ แม่งเอ้ยพิกมอนพิกมอน พิกมอนช่วยชีวิตเราหน่อย เฮ้ยวันอัพโอเคดีมาก รักพิกมอนก็วันนี้เลยครับจังหวะนี้ รีบวิ่ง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 10 9 8ไม่รู้กูวิ่งเข้าไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดแกก็มาจนได้สินะ เราต้องสู้อุลตร้าแมนนั่นเองครับผม ซึ่งเป็นอุลตร้าแมนที่ นะ ยิงแม่งเลย อึส เฮ้อกระจอกยิงได้แต่ท่านี้เฮ้อมันคือมนุษย์ดาวสารับปลอมตัวมันนี่เองสุดยอด มันปีนบันไดหนีไปแล้วโอ้ยโยนไฟเล่น เฮ้ยชีวิตสุดท้ายแล้ว แม่งเอ้ยสู้ยากว่ะ อุ้ยเชี่ยแม่ง ไอ้บ้าเอ้ย มันโหดเกินไป วิ่ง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 ไม่ต้องสนอะไรไม่ต้องสนเลย วิ่ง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  เอ้ย เอ้ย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  เอาไงดี เออ โอเค เอ้ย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 อย่าปีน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  ติดคอมโบวนลูปแล้ว เป็นไงล่ะติดคอมโบวนลูปของข้าไป เงิบดิ โอเค กลับที่ M78 แล้ว หน้าที่เราจบลงแล้วครับผมจังหวะนี้ ขอบคุณที่รับชมมาตลอดครับ บ๊ายบายครับผม